เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของน้ำกัญชาที่เกิด ขึ้นตู้ตู้น้ำกัญชาอยู่ที่ จังหวัดนครปฐม อันนี้เป็นตู้น้ำกัญชาที่ ที่ว่างขายอยู่ แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมากรณีที่มีประชาชนไปหยอดเหรียญแล้วก็ไปซื้อไปดื่มกินน้ำกัญชาแล้วก็ดื่มกินเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า
ฮัลโหลครับ
อ้าวชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ชื่อโน้ตครับชื่อโน้ตพี่
โน้ตโน้ตครับผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะ
ครับผม
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ฟังหน่อยครับ
พอดีผม ออกจากบ้านมาผมจะไปซื้อนมใช่ป่ะพี่แล้วทีนี้ผมไปเจอด่านตรง
เวลาเท่าไหร่
มาไลแมนก็
วันที่เท่าไหร่
เวลาประมาณสองทุ่มวันที่จำไม่ได้อะพี่
วันที่จำไม่ได้สองทุ่มเดือนไหนเดือนไหน
เดือนเดือนนี้แหละครับเดือนนี้เลยครับ
เดือนมีนาคมเนี่ยนะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับพี่
ครับแล้วยังไงต่อ
แล้วพอดีผมไปแล้วทีนี้ตำรวจก็ขอตรวจเยี่ยว
ครับ
ผมก็ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันที่
ก่อนก่อนที่จะตรวจเยี่ยวเนี่ยเราจะเราไปซื้อของแล้วก็ไปหยอดตู้น้ำ
ผมไปซื้อผมไปซื้อกาแฟกาแฟตู้หยอดเหรียญที่มีมันจะมีกัญชาผสมมาพี่
อ่าอ่าอ่า
ตู้หยอดเหรียญยี่สิบบาทครับผม
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอผมกินเสร็จปุ๊บผมก็เลยขี่รถไปผมเลยไปเจอด่าน แล้วไอ้เราก็บริสุทธิ์ใช่ป่ะพี่เราไม่มีสารอะไรเราก็คิดว่ามันไม่เจอไม่เจออะไรใช่ป่ะ
แล้วเออคือคืออย่างนี้เราเราคิดเหมือนมนุษย์ทั่วไปว่าเฮ้ยถ้ามึงมันผิดกฎหมายกินแล้วผิดกฎหมายมึงจะเอามา
และ ไม่ใช่ครับใช่ครับมึงจะเอามาขายทำไมเพื่ออะไร
มึงมึงมึง มึงจะมา มึงจะมาขายเพื่อส้นตีนอะไรใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องพี่ผมว่าจะไม่พูดแล้วเลย <laughs> แล้วทีเนี้ยพอกินเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปด่านผมก็ตรวจเยี่ยวปกติฮะ
อ่า
แล้วทีนี้มันขึ้นปุ๊บมันเขาบอกว่าดูดกัญชาอ่ะผมเลยงงอ่ะผมจะดูดได้ยังไงครับเพราะเมื่อกี้ผมกินกาแฟมา
อืม
ทีนี้ตำรวจเลยบอกว่าอ้าวผมเป็นคนบอกให้คุณไปกินหรือเปล่าอ้าวผมเลยถามว่าอ่ะพี่ แล้วพี่ไม่ได้บอกผมกินแล้วทำไมเขาเอามาขายเพื่ออะไรแก้วละยี่สิบบาทกับผมต้องมาเสียเงินหมื่นสองหมื่นเนี่ยเพื่ออะไรมันไม่คุ้มกันหรอกถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยตำรวจเลยบอกว่างั้นคุยกับร้อยเวรผมเลยบอกว่า ขอคุยหน่อยครับเขาก็ไม่คุยกับผมนะเขาก็ปัดบ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่นสารพัด สักพักเขาก็บอกว่าอ่ะจะคุยอะไรผมเลยบอกว่าพี่เนี่ยผมกินกาแฟมา
ครับ
แล้วผมมาตรวจเยี่ยวในตอนที่ผมกินเสร็จปุ๊บแล้วพี่มาขอตรวจเยี่ยวผมก็ให้ตรวจ แล้วทีนี้มันขึ้น ผมจะโดนได้ยังไงเพราะว่าผมไม่ได้ดูดกัญชามาผมกินกาแฟมา
ครับ
อ่าฮะแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ผมไม่รู้อ่ะคุณคุณมีสารเขาบอกเงี้ย
คือคือคือตรรกะที่เราคิดอยู่นี่ก็คือว่าตู้กัญชาหยอดเหรียญที่มันเอามาถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ย ทำไม
มึงจะขายส้นตีนเพื่ออะไร
เออมันจะขายเพื่อส้นตีนอะไรเนาะ
ใช่ครับก็คือเขตกำแพงแสนมีเกือบทุกที่พี่การบินก็มีขายครับ
แสแสดงว่าถ้ามันผิดกฎหมายมันก็ต้องไปจ่ายส่วยตำรวจสิถ้าถ้ามันผิดกฎหมาย
ตู้หยอดเหรียญเนี่ย ถูกต้องครับผม
แต่ว่าถ้ามันถูกกฎหมาย ถ้าเกิดเขาขายถูกกฎหมายเเราก็ต้องกินมันก็ต้องไม่ผิดดิ
ใช่ครับก็คือเด็กผู้ยงผู้หญิงเขาก็เห็นกินไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
เออ
ไม่ไปไม่ไปจับเขาอ่ะไอคนที่ทำตู้มาไม่ไปจับมันอ่ะมาจับผมเพื่อ ถูกไหม
ใช่
อ่าฮะแล้วทีนี้ผมบอกผมจะไปประกันศาล แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าอ้าวจะประกันศาลทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่ผมประกันศาลอ่ะทำไมต้องเอาเงินผมตรงนั้นตอนแรกเรียกผมหมื่นหนึ่งผมบอกผมไม่มีพี่
ไอ้คนคนเรียกนี่เป็นใครคนเรียกเป็นใคร
มันเยอะไป คนเรียกน่าจะเป็นคนที่จดชื่อน่าจะเป็นพวกคนที่เดินจดชื่อครับชื่ออะไรไม่รู้เลยผมจำชื่อไม่ได้
ไม่มันมันเป็นตำรวจหรือว่าเป็นอาสา
เป็นตำรวจเป็นตำรวจครับตำรวจแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ เวลาตรวจฉี่เนี่ยเราตรวจอยู่ข้างทางข้างถนนมีห้องน้ำมีอะไรเรียบร้อยนะ
ไม่มีห้องน้ำครับ
อ้าวไม่มีห้องน้ำฮะ
หลังป้ายรถเมล์เลยพี่ ข้างกำแพงจริงข้างกำแพงเลยครับ
เฮ้ยมัน
เยี่ยวข้างกำแพงทุกคน
ไอ้ มันไม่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 น่าใช่เพราะว่าตอนนี้คือตอนนี้ระเบียบกฎหมายพรบเกี่ยวกับป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนี่เขาจะเขาระบุชัดเจนว่าจะต้องมีห้องน้ำที่สะอาดนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีที่อ่า ขวดตรวจฉี่เนี่ยต้องได้มาตรฐานมันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกที่ที่คุณบอกว่าไปตรวจที่กำแพงเนี่ยโน้ตมันมันไม่น่าใช่ตำรวจตำรวจดีๆไม่ไม่ไม่น่าทำตำรวจดีๆไม่น่าทำ
ก็ ใช่ครับพี่ วันนั้นจะมีคนโดนอยู่เยอะมากครับ
เยอะมากคือ
เยอะมากมีกัน มีม้ามีไอซ์มีเคมีกัญชา
อ้าวแสดงว่าตำรวจวันนั้นก็บันเทิงเลยสิ
ใช่ครับวันนั้นตำรวจจะได้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบคน
ยี่สิบคน
แล้วทีนี้ผมเลยบอกว่าพี่ถ้างั้นก็แยกศาลเลยเขาก็ไม่ยอมพาผมไปเขาจะพาผมไปโรงพักก่อน
อืม
ผมเลยบอกว่าจะไปเพื่ออะไรพี่คือผมจะไปซื้อนมลูกผมมีธุระต้องไปตอนนั้นอ่ะ
อืม
ถูกไหม แล้วทีนี้ผมเลยบอกว่าแล้วพี่ให้ผมทำไงเขาเลยบอกว่างั้นเคลียร์เงินมาหมื่นหนึ่ง
ใช่ อืม
เคลียร์มาเลยหมื่นหนึ่งก็คือกลับผมเลยบอกอ่ะ นี่พี่จะฆ่าผมหรือพี่จะปล้นผมพี่เป็นตำรวจหรือพี่เป็นอะไรผมก็ถามงี้เขาไม่คุยกับผมแล้วก็โวยวาย
มันมันยศอะไรมันยศอะไรพอบอกได้ไหมยศอะไร
ยศน่าจะลองจากสามดาวอ่ะพี่
ไม่ลองถักสามดาวมันบอกมันกว้าง
เออ
มันกว้าง
น่าจะเป็นพวกน่าจะเป็น น่าจะจ่าเห็นเขาเรียกจ่าจ่าใช่ไหมพี่
อืม
น่าจะประมาณจ่า
เอออ่าแล้วแล้ว อ่าแล้วแล้วต่อการตั้งโต๊ะเจรจาต่อรอง
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ อ่าฮะผมก็เลยบอกว่างั้นเหลือห้าพันได้ไหมตอนแรกเจ็ดพันเจ็ดพันไม่ยอม
เดี๋ยวนะเจรจาต่อรองที่โรงพักหรือว่าอยู่ที่อยู่ที่ด่าน
หน้าด่านเลยครับหน้าด่านแล้วพี่เรียกผมไปคุยสองคน
ด่านอยู่
แล้ววันนั้นมี
ขอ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 พิกัดด่านอีกทีหนึ่งครับ
พิกัดก็คือสมมติพี่ออกจากนครปฐมจะไป กำแพงแสนอ่ะ
ครับ
ก็คือพี่ข้ามสะพานไปมาลัยแมนออกเลี้ยวขวามาลัยแมนนิดหนึ่งข้ามสะพานไปจะเจอเลยครับตั้งทุกวันพี่แทบทุกวันเลย
อืม อืม อืม
จะมีเวลาปกติสองทุ่มกับเวลาอีกรอบหนึ่งจะประมาณตีหนึ่งตีสอง รอบแรกจะเป็นด่านขาเข้านครปฐมฝั่งซ้าย
อ่า
รอบดึกจะเป็นขาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยตรงไปตรงมาสิ่งที่เราเล่ามานี่เป็นความจริงถ้าไม่เป็นความจริงเดี๋ยวตำรวจพวกพวกนั้นมันจะแจ้งความ
ฝั่งขวา ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
อ่า
ผมสามารถชี้หน้าได้เลยจำหน้าได้ทุกคนที่จับผมวันนั้น
อ่าแล้วแล้วอ่าอย่างนี้อย่างนี้ผมมีคลิปเสียงที่พูดคุยแล้วแต่ผมไม่เปิดผมผมจะเก็บไว้ คลิปเสียงนี้คลิปเสียงนี้
ครับผมเปิดได้เลยพี่
ไม่ไม่เปิดไม่เปิดผมจะเอาเอาเอาให้มันออกจากราชการเอาคุยต่อได้เลย
ก็คือผมจำได้ว่ามีผู้กองชื่อผู้กองเก่ง จำได้ละ
อ่าเริ่มจำได้แล้วนะ
อ่าผู้กองเก่งผู้กองเก่งเดินมาคุยกับผม
มันมันเก่งจริงหรือเปล่ามันเก่งจริงป่ะ
แล้วบอกให้ผม ไม่รู้ครับแล้วมาให้ผมไปคุยกับ ลูกน้องเขา
เออ
บอกว่าไปคุยกับคนนู้น แล้วก็ไปไปคุยปุ๊บเขาก็บอกว่าจะเคลียร์ยังไงอะไรยังไงผมก็บอกว่าเอาพี่ผมโดนผมก็อธิบายให้ฟังมาเนี่ยผมกินกันไอ้กาแฟมาเนี่ยผมก็ให้ดู
รูป อืม
เขาก็บอกยังไงคุณก็เสิร์ฟเนี่ยคุณเสิร์ฟมาเขาบอกเงี้ย
อืม
ก็คือผมไม่เข้าใจว่ากาแฟที่เขาขายมาที่เขาให้ผมกินเนี่ย รู้ว่ามันตรวจเจอมันจะมาขายให้ผมเพื่ออะไรมันจะให้ผมไปหยอดทำไมยี่สิบบาทถูกไหม
<laughs> เออถูก
ถูกไหมพี่
ถูก
อ่ามึงจะมาขายให้กูเสียเงินหมื่นเพื่ออะไรกูกูจะหาเงินได้แต่ละบาทกูขายส่งผักทำแต่ละอย่างก็คือเหนื่อยจะตายแล้วจะมาเสียเงินด้วยไร้สาระเพื่อนี้
อืมอืม
ถูกไหมครับ
อ่าถูก
อ่าแล้วทีนี้เขาก็บอกว่างั้นก็คุยที่โรงพักผมบอกงั้นก็ไปไปก็ไปที่ผมรีบ นี่เวลาเพิ่งจะสองทุ่มถูกไหมแล้วผมต้องไปธุระซื้อนมลูกนมลูกผมก็ไม่มีแล้วทีนี้เขาบอกว่า
ครับ
รอก่อนรอก่อน รอไปรอมาโอ้ยพี่คนเต็มคันอ่ะผมพูดเลยว่าคนเต็มคันอ่ะ
เตคือเต็มคันเขาส่งโรงพักหมดหรือว่าเขารีดหมด
รีดครึ่งหนึ่งไม่รีดครึ่งหนึ่งคนที่มีเงินเคลียร์ก็คือออกคนไม่มีเงินเคลียร์ก็คือไปโรงพัก
อืม
ก็คือใครที่ขับรถไปก็คือตำรวจขับรถให้ใจดีด้วยนะใจดีขับรถไปให้ด้วย
อ๋อ
และทีนี้เขาก็เรียกเงินผมก็ก็ให้ให้แฟนผมอะไปกดตังค์ก็ให้แฟนผมอัดคลิปอัดคลิปเสียงไว้นี่แหละเขาก็ไม่รู้หรอกเขาตรวจโทรศัพท์
อ่าเอาเอาเอาไม่ต้องคุยคลิปเสียงอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
เออ อ๋อขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษครับ
เออเออเออ เป็นหลักฐานเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้พวกมันดูอยู่พวกมันดูเราอยู่
อ่าครับผมก็คือสภ.เมืองพี่ย้ำสภ.เมืองนครปฐม
อืม อืม ด้านพิกัด
ด่านพิกัดข้าม ตรงข้ามเลยนะ ตรงข้ามแถวมอราชภัฏเลยราชภัฏมาหน่อยหนึ่งตรงไฟแดงพี่ตรงไฟแดงเลย
อืม
ก่อนถึงราชภัฏไฟแดงเลยครับ
อ้าวเดี๋ยววันเวลาเกิดเหตุเดี๋ยวผมไปดูอีกทีหนึ่ง
วันที่สิบเก้าพี่ผมจำได้ละ
อ๋อ จำได้สิบเก้ามีนา
สิบเก้ามีนาครับ
เวลา
เวลาสองทุ่ม นิดๆสองทุ่มครึ่งประมาณนี้
อ่าสองทุ่มแล้วแล้วแล้วแฟนเราก็ไปกดตังค์มาด้วย
ใช่ครับผมตำรวจเป็นคนพาไปด้วยนะอาสาด้วยพี่ใจดีใจดีมากพี่โหโคตรใจดีอ่ะ
รู้รู้เท่าไม่ถึงการเสียเงินให้หมา
ใช่ครับผมใจดีมากขับรถไปกดตังค์ให้ด้วยดีใจจังเลยมีการบอกเมียผมแอบให้ตำรวจด้วยนะแอบแอบแอบบอกมีตำรวจเดินไปคนนึงบอกแอบให้พี่แอบให้พี่
เออ
เมียผมบอกงี้เลย จริงนี่โอ้โหไม่ได้เรื่องอ่ะคือ มันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องมาเสียตังค์เงินสี่ห้าพันนะพี่ถูกไหมครับ
ถูกแต่คือจริงๆอ่ะคดีไอ้กัญชาในตอนเนี้ย เขาแก้พรบหมดแล้วแต่บังเอิญเราอาจจะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมก็บอกเขาแล้วแหละว่าพี่เนี่ยกัญชามันปลดล็อกไม่ใช่เหรอครับแล้วทีนี้ผมเข้าใจแล้วแหละว่าประเทศไทยเรามันต้องมี
อืม
รออะไรนั่นแหละอีกร้อยยี่สิบวันถึงจะสามารถแบบโอเคถูกไหมครับ
อืม
อ่าก็คือมันจะมีศาลฎีกงฎีกาแล้วประมาณร้อยยี่สิบวันน่ะถึงจะสามารถแบบ ดูดได้เต็มที่อะไรจะจูดจะกินอะไรก็เต็มที่อ่ะ
อืม
อ่า ก็จะประมาณนี้พี่มันก็ปล่อยผมมา
พูดพูด
ผมก็เอาเงินห้าพันออกไป
ไม่ไม่โน้ต
ครับ
ผมฟังสำเนียงพูดเหมือนคนเจ็บใจเลยว่ะ
พี่โอ้โหพี่เจ็บไม่เจ็บไม่รู้ว่าผมอยากจะโอ้โหไม่งั้นผมไม่โทรหาผมจะโทรหาพี่ตั้งแต่วันนั้นแล้วพอดีเพื่อนผมอ่ะมีเบอร์พี่อยู่
เออ
แล้วทีนี้เพื่อนผมเลยส่งมาผมไม่กล้าโทรไปเห็นมันดึกไงกลัวพี่นอนผมเลยส่งทักทักทักทางเพจไป
เออ เออ
ก็คือว่าจะให้พี่รบกวนพี่แบบช่วยผมหน่อยอะไรยังไง
เออ
คือมันไม่ใช่เรื่องอะพี่ที่ผมต้องมาเสียตังค์คนอื่นเขาก็โดนก็มีแต่คนนั้นน่าจะโดนประมาณหมื่นหนึ่ง
ไม่ ไม่หรอกหลักฐานที่เรามีเพียงพอที่จะเอาพวกมันออกจากราชการได้นะ
โอ้สาธุพี่ผมยกมือท่วมหัวเลยผมขอบคุณมากเลยพี่จริง
อ่าหลักฐานที่เรามี
ผมขอบคุณมากๆเลยครับ
หลักฐานที่เรามีตัวนี้เพียงพอที่จะเอาผิดพวกมันได้นะ
ตอนแรกอะมีมีมากกว่านี้พี่เขาเขาลบเขาอันนี้มือถือผมไป
ฮะ
เขาขอตรวจมือถือผมเขาก็ลบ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  ตอนแรกมีเยอะกว่านี้
เออเออไม่เป็นไร
พอดีมันขอครับมันขอเช็คมือถือมีรูปตรงรูปถ่ายนั่นแหละผมก็คล้ายๆเหมือนว่าถ่ายรูปไว้อะก็ผมก็กลัวถูกป่ะคือเรามันไม่มีอะไรอะพี่คนบริสุทธิ์
อืม อืม
ถูกไหม
เอาละเอาละเราเราไม่ได้ใช่ใช่ใช่พวกที่จะไปไปทำเรื่องที่ไม่ดีพวกนั้นไม่พวกเสพพวกนั้น
ใช่ครับใช่พี่ใช่ครับผมผม
ไอเราแค่กินกาแฟเราก็เข้าใจว่ามันน่าจะมันมันมันถูกต้องตามกฎหมายมันถึงเอามาขายได้
ถึง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ไอที่ปลายเหตุนะมันมาจับเรามันไม่ใช่
คือ ใช่พี่นี่ผมโอ้โหพี่ผมขอบคุณมากเลยที่พี่ช่วยเหลือผมเรื่องนี้ผมขอบคุณจริงๆพี่ขอบคุณจากใจจริงเลยนะพี่นะ
อืม อืม
พอดีเพื่อนผมก็โดนเคสอย่างนี้แหละแต่เคสนั้นพี่น่าจะได้เข้าไปบ้านเพื่อนผมนี่แหละ เพื่อนผมเคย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 ฟ้องไปเคยร้องเรียนไปตามเพจพี่นี่แหละผมก็เลยเพื่อนเลยแนะนำมา
นะ เหรอครับ อืม อ่ะก็โน้ตก็ขอบคุณแล้วผมจะดำเนินการเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์นี้ให้ทีมงานผมเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อไปนะโน้ตนะ
ครับครับพี่ขอบคุณมากเลยพี่ผมขอบคุณจากใจจริงเลยครับ
ครับครับโน้ตครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่นำเสนอเมื่อนี้ที่จริงมีมีหลายเรื่องเล่านะ เนี่ยฟังเอาสภ.เมืองนครปฐม ผม เล่าแบบเป็นกลางแล้วกันเล่าแบบเป็นกลาง เข้าใจว่าไอ้ตำรวจเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ตำรวจส่วนใหญ่ตำรวจส่วนใหญ่ มาจากครอบครัวที่ยากจน เมื่อมาจากครอบครัวที่ยากจน ไปสอบแสวงหาอำนาจได้อำนาจมีอำนาจ มีหน้าที่จึงใช้อำนาจและหน้าที่เราเนี่ยไปรีดไถ ไปรีดหน้าท่าเล่นประชาชน เพื่อสิเอาไปชดเชยกับตัวเอง ที่ครั้งหนึ่งตัวเองมาจากครอบครัวที่ยากจน เอ้าถ้ามันบ่ยากจนมันสิไปรีดไถประชาชนเพื่อสตีนอย่างเอาเว้าซื่อๆซะแม่นบ่เอา เอาตรงไปตรงมาบ่ต้องอ้อมค้อมดอก เงินเดือนแม่งก็มีรัฐสวัสดิการแม่งก็มีทุกอย่างอ่ะแต่ว่ามันยังก็ยังไปรีดหน้าท่าเล่นประชาชน อีกพวกนึงก็ตั้งด่าน อาชีพแม่งตั้งด่านตื่นเช้าตั้งด่าน มื้ออื่นตั้งด่าน มื้อใดๆก็ตั้งด่าน แม่งที่ป้องปรามอาชญากรรมแม่งตั้งด่าน รับตำรวจมาเพื่อตั้งด่าน เอาพม่าตั้งก็ได้พอเอ้ย บ่ตำรวจหรอก ว่าเห็นแมงเห็ดอย่างอ่ะตั้งด่าน แล้วก็โดยเฉพาะด่านเมืองพ้นตอนนี้ ลองเลียนมาคัก ลองเลียนมาคักขนาดนี้แมง มันก็ยังบ่สนใจประชาชนความเดือดร้อนคือตั้งด่านเนี่ยแม่งตั้งไฟแดงห่างกันประมาณห้าร้อยบ่ถึงห้าร้อยเมตรอ่ะประมาณสามร้อยเมตรอ่ะ ไพศาลลือสมบูรณ์ ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดรู้แต่ว่าเป็นรองผู้บัญชาการไพศาล ฝากไพศาลลือสมบูรณ์นะผู้ใดเบิ่งคลิปผมอยู่มื้อนี้ อยากให้ไพศาลลือสมบูรณ์ไปเบิ่งสภ.พจน์แล้วให้แถลงข่าวด้วยนะไพศาลลือสมบูรณ์อยากให้ไพศาลลือสมบูรณ์นี่ไปแถลงข่าวว่าด่านเมืองพ้นนี่ที่ตั้งระหว่างไฟแดงใกล้ๆกันน่ะเป็นการป้องปรามอาชญากรรมเป็นการอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแม่งแถลงข่าวเลยครับ แถลงข่าวเลย ผมจะเอาสิ่งที่ไพศาลลือสมบูรณ์ มาแล้วก็แถลงข่าวเดี๋ยวผมจะเอาเอาเอาคลิปนั้นมาออกอากาศให้ เพราะว่า อยู่ที่ ด่านของเมืองพ้น มันตั้งแล้วรถมันติดไฟแดงติดหลาย ติด คือคือติดหลายไม่รู้ว่าพวกมึงที่ที่คิดจังไหนนะแต่ว่าประชาชนคิดอีกว่าแตกต่างคือแตกต่างจากพวกมึงคิด ประชาชนคิดอีกแบบนึงอ่ะมึงจะคิดแบบในเรื่องของมึงแต่ว่าประชาชนคิดอีกแบบนึง มึงอาจจะหวังดีความคิดของพวกมึงเนี่ยนะต้นทุนคือต้องหวังดีกับประชาชน พวกมึงคอยตั้งแบบนี้ แล้วพวกมึงไม่ได้สนใจว่าพวกมึงสิ บอกว่าประชาชนสิเดือดร้อนพวกมึงไม่ได้สนใจ แต่พวกมึงคิดว่าพวกมึงป้องปรามอาชญากรรมเฮ็ดตามหน้าที่มีอำนาจนั่นเรื่องที่ของพวกมึงคิด แต่ว่าลืมว่า เอาส้นตีนเนี่ยไปคิดบ้างย่าวแต่หัวคิดเอาส้นตีนคิดบ้างนะ